ความสัมพันธ์ระหว่างโมโมะและโอคารุนในสายตาของคุณยายเซโกะคุณผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงนะฮะอย่างตอนล่าสุดนะคุณผู้ชมแอบมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลย นี่ <laughs> อย่างหวานฉันบอกเลย คือมันเป็นตอนที่ the gang เนี่ยคุณยายเซโกะเนี่ยแหละเขาพาจีจิไปหาพ่อกับแม่ของจีจิที่โรงพยาบาลเพราะพ่อแม่จีจิมันไม่สบายใช่ไหมคุณผู้ชมอ่าหลังสุดอะท้ายรถเลยก็จะมีโมโมะกับโอคุรุนนั่งด้วยกันนะตอนแรกอะโมโมะก็วางมือปกติแล้วแหละแล้วแบบโอคารุนมันก็วางมือแต่นิ้วก้อยชนกันเอ้ยไม่ได้เขินหันหลังให้โมก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไร วางดิไม่เป็นไรโอ้ โอคารุนก็วางมือปุ๊บโมโมะอย่างงี้ ดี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 ไปเกามือให้เขาเนาะสู เจอจีจิตัดบทไปเฮ้ยทำอะไรอ่ะจะบ้าจีจินี่คือตัวโจ๊กเลยอะขัด mood มากแต่ใดๆคือคุณยายเห็นค่ะคือกระจกหน้ารถอะมันส่องไปตรงที่ไอ้สองคนนั้นอะมันวางมือพอดีเออยังไงคุณยายเห็นทุกอย่างนะในความคิดของอันนะคุณผู้ชมคืออันคิดว่าคุณยายแกอาจจะเชียร์อยู่ห่างๆก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าผู้ชายคนก่อนหน้านั้นของหลานสาวตัวเองก็คือโมโมะแบบไม่ได้เรื่องเลยก่อนหน้านั้นคือใครอีนักเลงกระเตงฟัดนั่นน่ะเออนะแต่พอมาเป็นโอคารุนอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักเนอะแล้วคุณผู้ชมหลักคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ